สวัสดีครับ ก็มารีวิวรอบดึกนะครับสำหรับหนัง Netflix นะครับ ปากกัดตีนถีบ โอ้โห หนังอันดับหนึ่งนะครับ หนังอันดับหนึ่ง สัปดาห์ล่าสุดนะครับ หนังอันดับหนึ่งใน Netflix นะครับ เรื่องราวของซอมบี้ในเมืองไทยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเวลา Netflix ทำหนังทำซีรีส์ออกมา ไม่ว่าจะเป็นหนังไทยหรือหนังสัญชาติอื่นเนี่ย มันจะต้องมีความน่าตื่นเต้น มีความ พิถีพิถัน มีความละเมียดละไม มีความสมบูรณ์ในองค์ประกอบของงานสร้างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องบอกว่า Netflix ก็คือค่ายหนังค่ายหนึ่งนะครับ การที่หนัง Netflix เขาทำออกมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นหลักประกันหรือเป็นความรับประกันอะไรที่ คุณจะได้รับชมภาพยนตร์ที่มีคุณภาพที่มีความบันเทิงขั้นสุดนะครับ Netflix ก็เป็นค่ายค่ายหนึ่งเหมือนถ้าเกิดสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเป็นค่ายหนังแผ่นค่ายหนังเกรด B แต่เดี๋ยวนี้ด้วยความที่สตรีมมิ่งไปทั่วโลกนะครับ เขาก็เลยมีเงินทุนในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แม้ว่าเขาจะมีเงินทุนมหาศาล และก็สามารถเกียรติมาให้กับคนทำหนังไทย คนทำหนังซีรีส์นะครับ แต่ไม่ได้รับประกันว่างานมันจะออกมาดี ปากกัดตีนถีบเป็นหนังซอมบี้ไทยที่ไม่ใช่หนังเรื่องแรกนะครับ เคยมีหนังซอมบี้ไทยมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือหนังแนวนี้หนังแนวเขย่าขวัญสยองขวัญมีมามากมายนะครับ ผลงานของผู้กำกับกันกัลจารึกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นทายาทรุ่นที่สามของกันตนานะครับ ก็เรียกว่าเป็น ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงนะครับ คงจะเป็นคนที่มีความเป็นคนรักหนังนะครับ ผมปกติผมจะจำชื่อผู้กำกับหนังที่ทำหนังห่วยๆไม่ค่อยได้ แต่คนนี้เป็นข้อยกเว้น เพราะว่า ผมจำได้ว่า ห้องหุ่นที่เคยดูนะครับ น่าจะเป็นดูทาง สตรีมมิ่งหรือดูทางแผ่นไม่แน่ใจนะครับ ไม่น่าใช่ดูโรงนะครับ แต่ผมจำแม่นเลยว่าเป็นหนังที่ห่วยแบบ ขอโทษนะฮะห่วยแบบเหี้ยระยำนะครับ และมาเจอปากกัดตีนถีบเนี่ย คือก่อนหน้าที่จะดูเนี่ย ผมก็เคยได้ยินหลายคนออกมาด่าหนังเรื่องนี้กันเยอะแล้วนะครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะเหี้ยขนาดนี้นะฮะ ประทานโทษนะฮะ ถ้าคุณกันฟังอยู่นะครับ ผมคิดว่าผมเข้าใจนะว่าคุณอยากเป็นผู้กำกับ คุณชอบเป็นผู้กำกับ คุณใฝ่ฝันอยากทำงานด้านนี้นะครับ แต่ว่าคุณไม่มีแววครับ ผมแนะนำว่าคุณไปทำงานสายงานอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายบริหารสายโปรดิวเซอร์หรือว่าสายเบื้องหลังอย่างอื่นที่ไม่ใช่ผู้กำกับดีกว่า ผมขอร้องล่ะ ผมขอร้องล่ะ อย่าทำให้วงการหนังไทยมันแย่ไปกว่านี้เลยนะครับ ปากกัดตีนถีบเป็นหนังที่ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ เป็นหนังที่ดูแล้ว ของขึ้น ดูแล้วรู้สึกหงุดหงิดตลอดเวลาครับ ดูแล้วอยากสะบด ดูแล้วกรอกตาไปกรอกตามาอะไรของมึง เอาอย่างนี้นะฮะ ถ้าคุณจะสู้กับซอมบี้ทั้ง ทั้งกองพัน ทั้งกองร้อย ทั้งโรงพยาบาลนะครับ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นนะครับ คุณจะทำยังไง วิ่ง ถึงคุณจะเก่งเป็นคอมมานโดเป็นแบบซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยคุณจะวิ่งเข้าไปต่อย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 เตะเป็นแม่ไม้มวยไทยใส่ซอมบี้ไหมซอมบี้มันไม่ใช่แบบสิบคนห้าคนนะเป็นร้อยนะวิ่งมาเป็นกลูแบบ twenty-eight twenty week twenty week later twenty day later แล้ววิ่งมากันแบบวิ่งมาใส่คุณอ่ะ คุณจะแม่ไม้มวยไทย โอ้โหต่อยซ้ายต่อยขวาเอาศอกอื้อหือ จระเข้ฟาดหางมึงบ้าเปล่า บางทีเนี่ยเก่งไม่ได้นะครับต้องใช้สมองนิดนึงในการต่อสู้ในการเอาตัวรอดนะครับจริงๆแล้ว มันเหมือนจะมีอะไรอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียดสีกองทัพเสียดสีระบบเผด็จการหรือว่าการ เปรียบเปรยเกี่ยวกับ สังคมที่ไม่อยุติธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าการที่จะไปเเสียดสีสังคมหรือว่า ไปถ่ายทอด แง่มุมอะไรต่างๆของสังคมที่เป็นด้านมืดเนี่ย คือคือก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยคือคุณจะต้อง กลั่นกรองความคิดให้ดีนะครับก็ต้องวางเรียงลำดับเหตุการณ์ให้ดีสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเรื่องราวให้ได้ก่อน คุณหา หาเหตุผลให้ตัวละครไม่ได้เลยตัวละครเนี่ยจะพลัดจะผลูไปอยู่ในโรงพยาบาลที่เบิร์ดบังเอิญว่ามีการทดลองซอมบี้และซอมบี้หลุดออกมาและซอมบี้ก็อาละวาดไล่ฆ่าคนทั้งโรงพยาบาลแต่คุณก็ไปนำเสนอในลักษณะแบบ สยองขวัญแบบแหวะแหวะ ขายแหวะขายอ้วกขาย ขายความ อเนจอนาถความทุเรศทุลัง เอ่อการดีไซน์ซอมบี้ออกมาแต่ละตัวก็ ขอโทษนะฮะใช้คำว่าอุจจาระแล้วกัน คือมันมันมัน มันไม่ได้น่ากลัวนะมันไม่ได้น่าขยะแขยงนะแต่มันมันอุจจาระอะมันอุบาทมัน มันไม่มันไม่มันไม่เจริญหูเจริญตาเลยนะครับแล้วก็ เอ่อที่มาที่ไปของตัวละครนะครับก่อนที่จะไปถึงจุดสำคัญก็ อะไรก็ไม่รู้ อะไรบ้าบอคอแตกก็ไม่รู้นะฮะ คือหนังมันไม่สามารถสร้าง ความรู้สึกที่มันอารมณ์ร่วมให้กับตัวละครได้เลยเราไม่รู้สึกว่าตัวละครมันน่าเอาใจช่วยอ่ะไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหรือไอเด็กที่ก็น่ารำคาญมากไอเด็กพัตเตอร์เนี่ยน่ารำคาญมากคือมันเป็นหนังเรื่องนี้เป็นหนังสูตรสำเร็จที่จริงๆนะทำให้ง่ายก็ง่ายทำให้ยากก็ยากแต่เขาพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันดิ้นไม่หลุดอ่ะ <coughs> แล้ว ตัวร้ายที่ใส่เข้ามา ก็สเปะสปะเรียกว่าสเปะสปะคือมันไม่สามารถสร้างอารมณ์ให้กับคนดูได้ว่าเออ จะเอาซอมบี้เป็นตัวร้ายหรือจะเอาทหารเป็นตัวร้ายหรือจะเอานักการเมืองเป็นตัวร้ายหรือจะเอาใครเป็นหรือจะเอาตัวจอห์นนี่เป็นตัวร้ายคือ จอห์นนี่มาแบบเสียของ ตัวละครดาราหลายๆคนในหนังเรื่องนี้มาแบบเสียของเมื่อแบบเหมือนกับมารับตังค์เพราะฉะนั้น <coughs> ตัวหมากปริญไม่ใช่ดาราที่เหี้ยไม่ใช่ดาราที่เล่นแย่นะครับเขาเคยเล่นคนเล่นของ ซึ่งเขาแสดงศักยภาพให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถในด้านการแสดงถ่ายทอดบทบาทของ <coughs> ผู้ชาย นักสู้ แล้วก็มีมิติในการแสดงที่หลายระดับอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้มาแบบ มาแบบสังกะตายอ่ะมาแบบ เขาให้ต่อยก็ต่อยเขาให้เตะก็เตะ คือ <coughs> รู้แล้วแหละอ่ะวันตอนแรกแรกเริ่มอาจจะไม่รู้ว่านั่นเขาต้องไปเจอกับซอมบี้นะครับแต่ว่าเมื่อเจอแล้วเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ย วิธีการต่อสู้เขามันมันมันเหมือนการที่คนแบบ สู้แบบหลับตาสู้อะสู้แบบสเปะสปะสู้แบบไม่มีความคิดไม่ใช้ความคิดแล้วก็การเอาตัวรอดของสถานการณ์คือพระเอกแบบ คือกูจะไฟท์อย่างเดียวอะไม่มีไม่มีผ่อนไม่มีใช้สมองไม่มีการใช้กลิ่นไม่มีการอะไรเลยเหมือนกับ เหมือนกับคนไม่มีการศึกษานะครับประทานโทษตัวละครตรงนี้และแม้แต่ตัว ตัวหมอเองก็ไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการ เอาตัวรอดในการพลิกแพลงสร้างเอ่อเปิดสถานการณ์ให้กับตัวเองให้มันเข้าไปอยู่ในจุดที่มันมันโอเคอ่ะแม้ว่าตัวเองจะอยู่ในโรงพยาบาลนั้นจนเคยชินมันน่าจะมีรู้วิธีรู้ช่องทางรู้รู้เส้นทางในการหลบหลีกเส้นทางในการ ออกไปยังจุดที่ปลอดภัยหรือว่าทางลับประตูลับลิฟต์ลับอะไรอย่างเงี้ยมัน มันควรจะ มันควรจะมีชั้นเชิงมากกว่าวิ่งออกไปวิ่งออกไปตามทางปกติแล้วก็ไปเจอกับซอมบี้แล้วก็วิ่งหนีซอมบี้ขึ้นดาดฟ้า มัน มันเป็นอะไรที่ดูแล้วรู้สึกปวดใจนะที่แบบว่า โปรเจกต์แบบนี้มันมันสร้างออกมาได้ยังไงมันทำร้ายกันมันทำร้ายมันทำร้ายวงการหนังไทยมันทำร้ายคนดูมันทำร้ายความรู้สึกของใครๆหลายๆคน มันจะต้องมีคนประเภทไหนที่มันจะมีความสนุกกับหนังแบบนี้ได้นะครับผมยังบอกเลยว่าแม้แต่หนัง <coughs> กัดกระชากเกรียนของพจน์อานนท์เนี่ยที่เคยทำหนังซอมบี้ในโรงพยาบาลเหมือนกันผมว่าเขายังทำออกมาดูดีกว่านี้หลาย หลายระดับหลาย หลายชั้นน่ะแต่เรื่องนี้ดูแล้วแบบทั้งปวดใจปวดคอปวดตับปวดไปหมดปวดทั้งร่างกายคือมัน คือมัน <coughs> มันทำร้ายสบประสาทมันทำร้ายความรู้สึกมันทำร้ายจิตวิญญาณดูแล้วรู้สึกว่าเราเดือดดาลไปกับ <coughs> ไปกับไม่ใช่ไปกับเรื่องราวนะ <coughs> ไปกับสิ่งที่เห็นไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปกับความจนตรอกของตัวละคร <coughs> เอาง่ายๆนะครับ ถล่มตึกทั้งตึกนะครับ พระเอกพระเอกยัง ยังสู้ตุ๊กตักตุ๊กตักกับยังต่อยกับซอมบี้อยู่เลยนี่มันคนหรือมันตัวอะไร <coughs> Feel แรกนะครับ มันรู้สึกเหมือนพระเอกเป็นเอ่อตัวพระเอกหมากปริญเนี่ยเป็นทั้งเอ่อคอมมานโดอาร์โนชวาเซเนเกอร์นะครับ ที่แบบสู้แบบตู้เกมอะต่อยตุบตับตุบตับตุบตับ หรืออีกช็อตหนึ่งก็จะคล้ายๆกับจาพนมในองค์บาก มาแบบ PlayStation เลย มาแบบวิดีโอเกมเลย ต่อยผู้ร้ายปัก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  แล้วคนดูได้อะไรอ่ะ มันไม่ได้อะไรนะ มันรู้สึกว่า เออ ทำไมเราดูเราต้องทนดูหนังอะไรแบบมันเราต้องทนดูอะไรแบบนี้วะ จริงๆ เกือบจะอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีแรกแล้ว แต่ก็ให้โอกาส ให้โอกาสดูซิว่า ครึ่งครึ่งเรื่อง หรือค่อนเรื่องมันจะมีอะไรที่มันพลิกผันอะไรที่มันทำให้มันรู้สึกดีขึ้นมาได้ไหม ไม่มีเลย <coughs> ไม่มีเฮียหาอะไรเลย <coughs> ดูแล้ว <coughs> ดูแล้วรู้สึกว่า ถ้าให้เราไปกำกับ อาจจะกำกับได้ดีกว่านี้ก็ได้นะ แต่ก่อนที่จะกำกับไปถึงจุดแบบนั้นน่ะ มันต้องคิดเหตุผล ต้องสร้างสถานการณ์ เอา storyboard มาดู <coughs> เอาบทแต่ละบทมาดู ทำไมตัวละคร ตัวนั้นตัวนี้ตัวโน้น เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น ความน่าเชื่อถือหรือเหตุและผลของตัวละคร หรือ <coughs> สถานการณ์ที่ทำให้ตัวละครไปอยู่ในจุดนั้น และพอพอตัวละครรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาจะเอาตัวรอดยังไง อย่าไปอย่าไปคิดถึงเรื่องฉากแอคชั่น ฉากคิวบู๊ ฉากต่อสู้ให้มันหวือหวา <coughs> ถ้าเกิดเหตุและผลมันไม่ได้ ความน่าเชื่อถือมันไม่มีอารมณ์ร่วมมันไม่ได้ ถึงจะมีฉากวิลิศมาหรา ถึงจะมีฉากที่มันหวือหวาขนาดไหนนะครับ คนดูก็ไม่ คนดูก็ไม่ get คนดูก็ไม่ไม่ไม่โอเคไม่อะไรด้วย ขอบอกเลยสำหรับคนที่คิดจะเปิดดูปากกัดตีนถีบนะครับ เอาตีนถีบหน้าตัวเองดีกว่ายังสนุกกว่านะครับ หรือว่าหาตีนคนข้างๆอ่ะเอามาลูบหน้าตัวเองก็ได้นะครับ อย่าเสียเวลาดู อย่าทรมานตัวเองด้วยการดู แล้วก็เวลาเจอหนังอะไรในสตรีมมิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังที่ดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบ ถ้าคุณดูแล้วคุณรู้สึกว่า สิบ นาที ยี่สิบ นาทีเต็มที่ ถ้าคุณดูแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ดี มันไม่โอเค อย่าเสียเวลาดูจนจบนะครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิต นอกจากคุณจะเสียเวลาไปเปล่าๆหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีแล้วหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีแล้ว คุณจะรู้สึกว่าเสียอารมณ์ เสียความรู้สึก มันจะมีไม่หนังไม่กี่เรื่องน่ะที่ทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่าไอ้เหี้ยหนังเหี้ยอะไรวะเนี่ย ดูแล้วรู้สึกว่า <coughs> โกรธเคือง โกรธแค้น รู้สึกอารมณ์เสีย รู้สึกสุขภาพจิตแย่ รู้สึกแบบว่ามันมันโดนทำร้ายอ่ะ คือเคยไหม เคยรู้สึกไหมแบบว่า เวลาเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันกระทบกระเทือนจิตใจแล้วมันรู้สึกว่า ไอ้สิ่งนั้นน่ะมันทำร้ายจิตใจเรานะครับเรื่องนี้ก็เช่นกันปากกัดตีนถีบดูแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าซอมบี้เนี่ยเอาปากมากัดเราตัดกัดคอกัดหัวกัดขากัดกัดขำกัดกัดอะไรไม่หมด เพราะมันรู้สึกว่ามันดูแล้วมันเจ็บปวด ไม่ได้เจ็บปวดไปกับความสะเทือนใจของเรื่องราวนะครับเจ็บปวดไปกับความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมคนทำหนังมันทำหนังเหี้ยระยำอัปรีขนาดนี้วะทำไมมันจะต้องทำร้ายจิตใจขนาดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เกี่ยวกับบทหนังที่มันเอ่อมีดราม่าหรือมีอะไรนะครับไม่เกี่ยวเลย มันเต็มไปด้วยความไม่น่าเชื่อถือมันเต็มไปด้วยความ เลอะเทอะเปรอะเปื้อนมันแล้วก็มันก็ไม่ไม่รู้ว่าจะใส่เลือดเข้ามาเยอะแยะทำไมทั้งแต่ละฉากนี่ก็มีแบบคือดีไซน์เละเทะไปหมดอะดูดีไซน์แบบ ถ้าให้เราเข้าไปเล่นนะครับให้เงินก็เอาอะแต่ว่า บางทีเขาก็ต้องเอะใจบ้างนะเฮ้ย ผู้กำกับ บางฉากเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมหรือว่า ควรจะเป็นอย่างนั้นไหมคือผมไม่รู้ว่าทีมงานเขาได้บรีฟกันไหมได้มานั่งคุยกันไหมก่อนที่จะถ่ายทำออกมาก่อนที่จะเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากออกมาเนี่ยเขาได้มานั่งปรึกษากันไหมว่า มันไม่เอ๊ะกันบ้างเลยหรือวะ เราขนาดเราดูเรายังเอ๊ะประมาณห้าสิบรอบนะฮะกรอกตาอีกยี่สิบสามสิบรอบแล้วก็สะบดอีกเป็นสิบรอบ จนขนาดเด็กที่บ้านบอกว่าโอ้ไม่ต้องอย่าไปอย่าไปหยาบคายอย่าไปด่าเลยมันด่ามันไม่ไหวอ่ะ มันบ้าอะไรเนี่ยมันเป็นบ้าอะไร พอฮะพอถ้าคุณถ้าคุณทำงานแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของคุณอ่ะหรือคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความใจรักมากคุณใจรักคุณอยากทำงานสิ่งนี้มากแต่งานมันออกมาเลวแล้วถ้าเกิดว่าเลวชิ้นแรกพอว่าถ้ามันทำออกมาแล้วมันเลวหนึ่งเลวสองเลวสามเลวสี่ มันต้องมีคนข้างๆกายเนี่ยเขาทักนะนะว่าเฮ้ยคุณคุณไม่มีแววคุณไม่ใช่คนที่จะมาทำงานด้านนี้อ่ะ คุณคุณอาจจะไม่มีพรสวรรค์พรแสวงหรือว่าอาจจะไม่มี ความสามารถในเชิงนี้เพียงพอนะพอเถอะฮะผมขอร้องพอเถอะ ไปเป็นผู้บริหารค่ายหรือว่าไปทำงานสายอื่นเถอะอย่ามาทำกำกับหนังอีกเลยถ้าเกิดทำหนังขอช่วยขึ้น คำโปรยแคปชั่นมันนะครับ Directed by ผู้กำกับห้องหุ่นผู้กำกับปากกัดตีนถีบผมจะได้แบบรีบวิ่งหนีไปทำอย่างอื่นหรือพยายามสาปแช่งเพราะผมรู้สึกว่า ภาพยนตร์แบบนี้ มันทำร้ายวงการมันทำให้วงการทำให้คนดูหนังไทยอ่ะเขาเสื่อมศรัทธา บางคนที่เขาอาจจะดูหนังไม่เยอะเขาอาจจะดูหนังดีๆไม่เยอะเขาอาจจะมาเจอหนังเรื่องนี้เขาอาจจะมาซวยเจอหนังนี้เขาเขาก็จะมองว่าโอ้หนังไทยมันมาตรฐานแบบนี้เหรอหนังไทยมัน ทำไมมันดูไร้สมองไร้สติขนาดนี้นะฮะ ขอร้องอย่า อย่าทำแบบผลงานแบบนี้ออกมาอีกเลยนะครับหยุดทำลายวงการหนังไทยนะครับช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆสนับสนุนคนดีๆสนับสนุนคนที่มีความสามารถมีผลงานมีความ มีความทุ่มเทตั้งใจแต่ว่าถ้ามีเงินแล้วเอามาทำแบบนี้ผมขอร้องฮะ หยุดเลิกได้เลิกพอได้พอนะครับ ปากกัดตีนถีบผมให้เต็มที่เลยหนึ่งดาวเต็มที่ที่สุดแล้วหนึ่งดาวนะครับหาความดีไม่ได้ หาความหาจุดที่จะชมเชยไม่ได้ รู้สึกว่า ปกติไม่ใช่เป็นคนที่ชอบด่าหนังไทยนะ คนถ้าผมเป็นคนที่ ถ้าชมถ้าถ้าชื่นชอบถ้าหารู้สึกว่ามันดีผมก็จะพยายามหาทางชมหรือถ้ารู้สึกว่ามันแย่ผมก็จะพยายามให้กำลังใจแต่บางครั้งเจออะไรบางอย่างที่มันแบบ ที่มันแบบเลวสุดๆน่ะ ก็ให้กำลังใจไม่ไหวก็ต้องพูดตรงๆว่ามันแย่มันแย่แล้วก็ ไม่อยากจะให้คนอื่นจะต้องมาทรมานแบบเราไม่อยากให้เห็นคนอื่นจะต้องมารู้สึก รู้สึกมองลบนะฮะกับกับ กับ ศิลปะภาพยนตร์ของไทยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นงานบันเทิงแขนงอื่นอยากให้เขามองในสิ่งที่ดีๆอยากจะให้เขามองในภาพลักษณ์ที่ดีเวลามีหนังดีๆละครดีๆซีรีส์ดีๆหรืองานศิลปะดีๆออกมาผมก็จะพยายามสนับสนุนพยายามช่วยพยายามโปรโมทนะฮะแต่ว่ามาเจอกับอะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ มันก็ท้อใจนะถึงคุณถึงผมจะไม่ได้เป็นผู้กำกับหนังถึงผมจะไม่ได้เขียนบทหนังถึงผมจะไม่ได้เป็นคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังวงการหนังไทยนะครับแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดมีสิ่งที่ดีๆอ่ะผมก็สนับสนุนถ้ามีมีสิ่งที่มันเป็นความก้าวหน้าความทะเยอทะยานอ่ะผมก็จะพยายามสนับสนุนพยายามเอาใจช่วยพยายามเชียร์นะฮะแต่ถ้าเกิดมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย บายบาย ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่รับชมหวังว่าพวกคุณจะไม่ดูหนังเรื่องนี้นะครับปากกัดตีนถีบอย่าบอกว่าสตรีมมิ่งดูไปเถอะมันดูฟรีแต่เวลาคุณมีค่าเอาเวลาคุณไปทำงานอย่างอื่นหรือว่าดูซีรีส์อื่นที่มันมีคุณภาพมากกว่าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นหรือว่าเอ่อเรียลิตี้อะไรต่างๆก็ได้นะครับ อย่า ต้องมา ทุกข์ใจ เครียดเคืองโกรธแค้นเดือดดาลเหมือนอย่างผมเลยขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่รับชมถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับไม่ใช่จันเลสนะฮะไม่ใช่จันเลสจันไรนั่นนะครับ คนอย่างผมนะครับ Joblovenuk นะครับ ดีก็ชมห่วยก็ด่าเฉยๆก็ให้กำลังใจนะครับแต่ว่าถ้ามันเลวร้ายเกินบรรยายเกินจะทนผมก็ต้องขอด่าสวัสดีครับ ขอให้เป็นคืนวันดีๆของทุกๆท่านขอบคุณที่รับฟัง แย่มากๆ